เดนยังไงเราได้การ์ดหรือยัง
ให้
ไหนดูหน่อยดิไอ้มันเขียนว่าอะไรรักใคร รักใครอืมรักใคร อะไรเราเขียนเราไม่รู้ว่ารัก เอารักกีรินจากใคร จากใครคะ ใครเป็นคนให้ เอ้ยเขินโอเค อ่ะ ถือไว้ถือไว้เดี๋ยวมีเรียกพี่มาให้ ถือไว้ถือไว้เฮ้ยถือไว้ถือไว้
ทำการ์ดเสร็จแล้วเหรอเสร็จแล้วเหรอโอ้
โอเคแป๊บนึงเดี๋ยวเรียกมาให้ ยังไง
มาให้
ยังไง เด่นเร็วดิ
เพื่อนจะมาให้เหรอ
มีอะไรจะให้เดี๋ยวเอาเลยหนึ่งสองสาม <laughs> ให้สิจะให้ก็ให้ เขินอะไรขนาดนั้นอ่ะ เขินทั้งพี่ทั้งน้องให้ดีๆสิอ่ะดูน้องให้อะไร น้องเขียนว่ารักคีรินจากเอเดนนาย
ไอ้ชื่อว่า A D E N
ใช่ อ่ะ เดนจะบอกอะไรพี่ลิน มาเข้ามาใกล้ๆเลยมาบอกใกล้ๆ
เอเดน
เดนจะบอกอะไรครับ อ่ะเข้ามาใกล้ๆ อะไร hap อะไร
Happy วันเตย
อะไร Happy Valentine อะไรล่ะ <laughs> เอาดีๆ happy อะไร happy อะไรแอบคีรินน้อง
Happy birthday
โอเคอะกอดไป โอเค รักกันโถตีกันบ้าง รักกันบ้าง <laughs> เออ
นี่